ที่ผมมีส่วนร่วมก็คือเรื่องของดนตรี ที่เกี่ยวข้องในพิธีกรรม มันมีความสำคัญเพราะว่า ก็จัดว่าเป็นมหรสพหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นเครื่องประกอบอิสริยยศของสถาบันกษัตริย์นะครับที่ต้องมีดนตรีเข้าไปแกล้มเลี้ยงหรือการเลี้ยงผีแบบคนเมืองเราเนี่ยครับมันจะต้องมีดนตรีอย่างเช่นถ้าเป็นโบราณเนี่ยเขาจะต้องมีการขับซอ นะครับพอถึงขั้นตอนพิธีกรรมเตรียมของเสร็จแล้วก็จะมีการซอเชิญดวงวิญญาณของ อารักษ์หรือบรรพบุรุษลงมาประทับทรงในร่างทรง การซอก็จะขับซอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับพอถ้าเป็นโบราณพอท่านลงมาประทับซอเขาจะหยุด แล้วก็ดนตรีจะเข้าไปมีส่วนคือไปเล่นบรรเลงให้ท่านเกิดความสนุกสนานเกิดการฟ้อนรำนะครับและส่วนวงกลองเนี่ยมันเป็นของการประโคม ให้เกิดความสนุกสนาน แล้วก็มันเป็นการถ้าเป็นคนเมืองว่าเรื่องการสงเสพ นะเหมือนกับแบบว่า มันเป็นความสนุก นะครับเพราะฉะนั้นวงกลองที่เลือกใช้เราตกลงว่าเราใช้วงกลองอืดแบบเมืองน่านมันเป็นการฟื้นฟูวงกลองด้วยเพราะวงกลองนี้มันนับวันมันจะไม่ เลือนหายไปเรื่อยๆครับเราก็เลยเอาวงกลองเข้ามาลงนี้มาเป็นประกอบซึ่งเป็นวงกลองโบราณจริงๆนะครับ อีกอันหนึ่งที่ฟื้นฟูคือวง แนหรือว่าปี่ชวาของภาคกลางนะครับ มีคนในเมืองน่านนี่เป่าได้เก่งๆมันมีก็ไม่เกิน 5 คนมั้งครับและเด็กคนนี้ก็เป็นเด็กมีความสามารถซึ่งเขาเป็นคนใฝ่เรียนรู้ซึ่งเป็นลุงศิษย์ของท่านพระมหาธนพล นะครับ เป็นเพลงที่ใช้ก็จะเพลงแผ่องค์เป็นเจ้าซึ่งเป็นเพลงประจำของราชสำนักน่านที่ใช้ประกอบอิสริยศของเจ้าผู้ครองนครแล้วก็เพลงม้าย่องถ้าเป็นโบราณถ้าร่างทรงท่านลงประทับเนี่ยก็คือมักจะเป็น เจ้าผู้ครองนครที่เป็นผู้ชายซึ่งผู้ชายในอดีตเขาต้อง มีการป้องกันตัวเองเขาเรียกว่าฟ้อนเจิงเจิงก็เหมือนกับมวยของภาคกลางครับทุกคนต้องมีความรู้ความสามารถทักษะด้านการต่อสู้ นั้นถ้าร่างทรงท่านลงมาเนี่ยท่านก็จะสั่งให้วงกลองตีท่านก็จะฟ้อนดาบฟ้อนเจิงให้ดูแล้วท่านก็จะเรียกคนที่มาร่วมในงานที่เป็น ลูกศิษย์เอ่ยเป็นลูกหลานมาร่วมฟ้อนด้วยนะครับก็จะตบมะผาฟ้อนเจิงการตบมะผาฟ้อนเจิงก็มันเป็นลีลาของการต่อสู้ ซึ่งเจ้าทรงหรือว่าเจ้าที่ลงมาประทับทรงท่านจะแสดงว่าวิถีของท่านในอดีตที่มีชีวิตอยู่น่ะท่านทำยังไง นะท่านก็จะเรียกลูกหลานให้มาร่วมกับท่าน ลูกหลาน ทุกคนเมื่อท่านเชื้อเชิญแล้วก็จะลุกขึ้นมาฟ้อนคือแสดงความยินดีว่าอันนี้บรรพบุรุษของฉันนะ ได้มีส่วนร่วมมันก็จะเป็นปิติยินดีด้วยเนาะถ้าเป็นยุคใจว่าปีหนึ่งเนี่ยบรรพบุรุษฉันลงมาประทับทรงฉันได้ใกล้ชิดกับบรรพบุรุษของฉันที่อาจจะไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้ากันเลยได้ยินแต่ชื่อมา แต่ก็มันเป็นความสุขว่านี่คือบรรพบุรุษฉันที่เป็นต้นตอแล้วก็ลูกหลานได้ใกล้ชิดเขาก็แสดงออกความสุขภาพที่เราจะเห็นว่าพอแก้มเลี้ยงขั้นตอนสุดท้ายเสร็จไปเรียบร้อยแล้วจะเป็นขั้นตอนที่ว่า พอเลี้ยงเสร็จทุกคนก็จะออกมาฟ้อนเพื่อแสดงความปิติยินดี ในกิจกรรมหรือการพิธีกรรมนั้นครับ มีความสุขไหม ก็มีความสุขแล้วเราก็มองย้อนภาพลงไปว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ของปีนี้นะครับก็มีความภูมิใจ